สวัสดีครับผม นะครับวันนี้ก็ set up ให้กับพี่ชายสุดหล่อเลยนะครับผมมาโอเคครับผมนะเริ่มจากตั้งแต่อันแรกเลยนะครับ ล่าสุดเลยนะครับ อันที่1นะครับก็เป็นเสียง clean นะครับใครที่จะซื้อของกับผมก็ จะมีรีวิวให้ดูนะครับทุกตัวเลย เสียง clean นะครับต่อมา clean chorus อันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าต่อเข้าหน้าตู้เลยนะครับนะหน้าตู้ Marshall สดๆเลยนะครับต่อมาเป็น แตกเล็ดชึ่ม เสียงนี่เรียกว่า เอาเรื่องนะครับ ต่อมานะครับเป็นเสียงโซโล่ ผมขออนุญาตเบาตรงนี้กัน ต่อไปนะครับแบงค์ต่อไปเลยแบบไวๆเลยนะครับนะก็เป็นเสียง clean เหมือนเดิม clean chorus นะครับเป็นเสียงแตก นะครับจะเป็นแบงค์เพลงไวก็จะมีเสียงแตกที่เรียกว่าดุดันหน่อย นะครับโซโล่ นะครับมันมือเลยนะครับต่อมาเป็นเสียง clean นะครับเป็นแตกอ่อนๆ นะครับต่อมาเป็นเสียงแตก เสียงโซโล่ ที่ต้องรีวิวไวๆเพราะว่า preset ของเขาเยอะมากๆนะครับ <laughs> นะครับต่อมาเป็นเสียง clean chorus เสียงแตกอ่อน เสียงแตก เสียงโซโล่ ยังไม่หมดครับผมนะต่อไปกันเลยนะครับ นะครับโอ้โห อะไรก็ว่ากันไปนะต่อไป เอาดี เอา <laughs> จะต่อ ก็เป็นแบบว่าเสียงแบบว่า พวกแนวอีสานอินดี้ นะครับแล้วก็จัดให้แบบว่าแจ่มๆกันเลยนะครับ ก็มีทั้ง phaser มีทั้งคอรัสอะไรก็ว่าไป นี่ก็เป็นเสียงแบบว่า rhythm นะครับนี่เป็นเสียงโซโล่ เสียงโซโล่จะมีแบบว่าเป็นโซโล่ phaser เลยประมาณนี้ครับต่อมานะครับเป็นแบบว่า นะครับแดงเขียว นะครับ นะก็ได้ตามคุณภาพของเอฟเฟกต์นะครับนะต้องบอกเลยนะครับนะ นี่เลยนะครับนะก็จัดให้แจ่มๆเลยนะว่าจะเข้าหน้าตรงหน้าตู้อะไรก็ว่ากันไปนะครับยังไม่หมดนะโห หมดตรงไหนยังไม่หมด <laughs> ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับต้องขออภัยเนี่ย นี่ แล้วก็มีแบบว่า เสียง ริทึมให้ด้วยนะครับ โซโล่ โอ้โห กระหึ่ม แบบว่ากระหึ่มรึมร่ำกันเลยทีเดียวนะครับ จัดให้แบบแจ่มๆเต็มๆเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับนะสำหรับ preset ของพี่ชายสุดหล่อเลยนะครับก็รีวิวกันแบบไวๆเลยนะครับแต่กว่าจะตั้งได้เนี่ยนะโหเป็นครึ่งวันนะครับคุณนะครับอันนี้คือรีวิวให้จบภายใน 5-6 นาทีเท่านั้น <laughs> ก็ต้องขอบคุณพี่ชายด้วยนะครับใครที่จะซื้อขายกันใน JUMBOH GUITAR FIRE นะครับเราก็จะมีการตั้งเสียงแบบนี้ให้นะครับนะท่านก็ request เข้ามาได้เลยนะครับท่านอยากได้อะไรยังไงเนี่ยก็เขียนใส่กระดาษมาก็ได้แบบนี้นี่แบบพี่ชายสุดหล่อเลยนะครับ อยากให้ทำเสียงอะไรต่อเข้าหน้าตู้นะครับต่อเข้า มิกเซอร์อะไรต่างๆแล้วก็จะทำให้ตามที่ ท่านสั่งมานะครับนะ ส่วน เรื่องของเสียงที่ไปต่อปลายทางก็มันอยู่ที่ กีตาร์อยู่ที่ตัวท่านเล่นแล้วก็อยู่ที่อุปกรณ์ต่างๆด้วยเนี่ยเสียงมันก็จะอาจจะแตกต่างกันตรงนี้ไปอยู่แล้วนะครับต้องบอกเลยมันแตกต่างอยู่แล้วเพราะว่า ระบบเสียงระบบสายต่างๆการดีดกีตาร์มันไม่เหมือนกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเสียงเนี่ยหูมันจะเหมือนกันแบบ 100% มันคงเป็นไปไม่ได้อย่างน้อยๆมันต้อง 60-70% ก็น่าจะได้อยู่ประมาณนั้นเนาะอ่ะโอเคครับผมนะขอบคุณพี่ชายสุดหล่อด้วยนะครับนะใครที่ดูคลิปนี้ก็ จัดมาได้เลยนะครับนะไม่ว่าคุณจะมีเอฟเฟกต์อะไรก็แล้วแต่จะส่งมา set up หรือจะซื้อไฟล์เสียงแบบนี้ไปลงก็ได้เดี๋ยวอันนี้ผมทำไฟล์เสียงไว้ด้วยนะครับนะใครที่แบบว่าเอ้ยต้องการไฟล์เสียงแบบนี้อยู่เนี่ยเพลงแบบว่าโอ้โหครอบคลุมเลยอย่างเงี้ยก็มาจัดได้เพียงราคาหลักร้อยเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์อะไรก็แล้วแต่ Line 6 Boss Zoom Digitech Kemper Axe ต่างๆอะไรพวกนี้นะครับแท้งจงแท้ง G แท้ง B อะไรก็ว่าไปนะของเบสอะไรก็มีครบจบที่นี่ที่เดียวรังสิตคลอง1แชทโทร 0831655688 จัดไปร้านอยู่รังสิตคลอง1ยินดีต้อนรับครับผมจัดไปครับผมลงไม่เป็นก็ส่งมาลงได้เลยนะครับนะหรือถ้าลงเป็นก็ซื้อไฟล์เสียงไปลงเองก็ได้นะครับเรามีวิดีโอขั้นตอนการลงให้ด้วยจัดไปครับ